สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบควบคุมราวตากผ้า เก็บผ้าอัตโนมัตินะครับ ควบคุมด้วย Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi Module พร้อม ระบบโหมด manual ในการควบคุมการเก็บผ้านะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ยู ครับ อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi Module เป็นตัวประมวลผลหลักครับ ซึ่งตัว Node เอ็ม ซี ยู ที่เราใช้ตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องทำการเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้เนื่องจากว่าตัว Node เอ็ม ซี ยู นั้น มีขนาดบอร์ดที่ค่อนข้างเล็กครับจึงประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งลงในกล่องพลาสติก เอ บี เอส ของเรานั่นเองครับ เพราะว่าทางผู้ใช้งานสามารถที่จะนำพลาสติกกล่องตรงนี้ครับไปติดตั้งไปยังราวตากผ้าเพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมตัวราวตากผ้าให้สามารถที่จะทำการเก็บผ้าได้เมื่อมีฝนตกนั่นเองครับ โดยนะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ในการเก็บผ้านั้นนะครับ เราก็จะใช้เซ็นเซอร์ในส่วนตัวรับน้ำฝนครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของแท่งอิเล็กโทรดสองแท่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกเข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้ค่าความต้านทานของตัวแท่งอิเล็กโทรดตรงนี้เปลี่ยนไปทำให้ตัวบอร์ดรับส่งสัญญาณของเรานะครับส่งข้อมูลไปยังตัว Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก นะครับ ผ่านทางขา เอ ศูนย์ ก็จะสั่งให้ตัวมอเตอร์นั้นผ่านรีเลย์ขนาด สอง Channel ซึ่งต่อหน้าสัมผัสเป็นแบบ H bridge นั้นทำหน้าที่ในการควบคุมการหมุนของมอเตอร์ให้สามารถที่จะทำงานกับทางหมุนของมอเตอร์ให้เก็บผ้าหรือตากผ้าได้นั่นเองครับ ในขณะที่ตัวผ้าเก็บหรือตากนั้นนะครับก็จะไปชนยังตัว limit switch นะครับเมื่อถึงจุด limit ที่เราต้องการไว้ ก็จะทำให้ตัวมอเตอร์นั้นหยุดหมุนอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้นะครับเวลาเก็บผ้านั้นเกิดการเกิน limit ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบส่วนของตัวกลไกได้นั่นเองครับ และนะครับแรงจ่ายไฟของตัวโปรเจกต์ของเรานั้นนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัว switching ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ผ่านทาง Step Down Converter แปลงลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งแรงดัน ห้า โวลต์ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะทำการเลี้ยงในส่วนตัว Node เอ็ม ซี ยู รวมถึงระบบเซ็นเซอร์นะฮะ รวมถึงระบบรีเลย์และในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ในส่วนของตัว limit ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งตัวแรงดัน สิบสอง โวลต์ตัวนี้ก็จะถูกจ่ายให้กับตัวสายไฟที่อยู่ทางด้านล่างกล่องนะครับ โดยมีขั้วสีแดงเหลืองเป็นบวกนะฮะเสื้อขั้วสีเขียวดำเป็นลบนะครับ ห้ามต่อสลับกันเด็ดขาดครับ แรงดัน สิบสอง โวลต์ตัวนี้ก็จะถูกแบ่งให้กับตัวหน้าสัมผัสของตัวรีเลย์จ่ายให้กับตัวมอเตอร์ เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการหมุนของมอเตอร์ต่อไปนั่นเองครับ และสำหรับนะครับรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องควบคุมของเรานะครับ ด้านหน้านั้นนะครับก็จะมีสวิตช์ในการปรับโหมดครับ ถ้าเกิดดันลงล่างครับก็จะเป็นโหมดนะครับอ่า manual นะครับ เราสามารถจะทำการควบคุมการเก็บหรือตากผ้าผ่านทางการกดสวิตช์ที่อยู่ทางด้านหน้าเครื่องตรงนี้ และไฟ แอล อี ดี สีแดงก็จะติด แต่ว่าถ้าเกิดเราดันขึ้นนะครับก็จะเป็นโหมด auto ก็จะทำการเก็บหรือตากผ้าตามฝนที่ตกผ่านตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ และไฟ แอล อี ดี สีเขียวก็จะติดนั่นเองครับ และสำหรับการนะครับใช้งานก็ไม่มียากครับ ในเมื่อเราทำการเตรียมในส่วนของตัว power supply ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการนะครับต่อทดลองโดยการใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าสู่สายไฟที่อยู่ทางด้านข้างกล่องของเรานั่นเองครับ โดยมีสีแดงเป็นบวกสีดำเป็นลบในส่วนของตัวขั้วมอเตอร์นั่นเองครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวระบบของเราครับ จากเดิมนะครับในโหมด manual เราทำการดันสวิตช์นะครับ ดันลงนั่นเองครับ ไฟสีแดงก็จะติด เพื่อแสดงให้เห็นว่าตอนนี้อยู่ในโหมด manual นั่นเองครับอ่าเราลองกดสวิตช์ล่างดูครับ อ่านะครับ ปล่อยสวิตช์มอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บผ้านะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์ลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วมีไปบังตัว limit switch นะครับ มันก็จะหยุดอัตโนมัติเช่นกันครับ เพื่อป้องกันตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้นะครับ กลไกนั้นนะครับทำการเก็บผ้าเกิน limit นั่นเอง เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวระบบกลไกได้นั่นเองครับอ่าอันนี้คือตากผ้านะครับ เราลองนำ limit ออกนะครับ อ่ามอเตอร์ก็จะหมุนปกตินะครับ อันนี้คือตากผ้านะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวโหมด manual นั่นเองครับ สามารถควบคุมการเก็บหรือตากผ้าโดยการกดสวิตช์ที่อยู่ทางด้านหน้าเครื่องนั่นเองครับ และถ้าเกิดเป็นโหมด auto นะครับ เราดันสวิตช์ขึ้นนะครับ อ่า นะครับ ในกรณีที่นะครับยังไม่มีฝนตกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการตากผ้าจนกว่าผ้าของเรานั้นจะไปถึงตัว limit นะครับ อ่า เมื่อถึง limit เรียบร้อยปุ๊บ มอเตอร์ของเราก็จะหยุดหมุนครับแต่ขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่ามีฝนตกขึ้นนะฮะ อ่า เราต่อสักครู่นะครับ อ่านะครับ พอดีเมื่อกี้ตัวเซ็นเซอร์มันไปถูกกับตัว limit ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อ่าลองใหม่นะครับ อันนี้เมื่อฝนตกนะครับ และถ้าเกิดฝนหยุดตกนะครับ และแดดออกมอเตอร์ก็จะหมุนไปทางด้านตากผ้านะครับ จนกว่าจะไปถึงตัว limit มอเตอร์ก็จะหยุดครับ ในขณะที่ผมสมมติว่าฝนตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะหมุนไปทางด้านเก็บผ้านะครับ อ่า ไปชนกับตัว limit นะครับ ก็จะทำให้ตัวมอเตอร์นั้นหยุดหมุนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวราวตากผ้านั่นเองครับสำหรับการติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงกับตัวสะท้อนที่ไม่ใช่ตัว limit นะครับ อย่างเช่นพื้น หรือว่านะครับวัตถุต่างๆนะครับ ฉะนั้นการติดเนี่ยตัว เซ็นเซอร์อินฟราเรดของเรานะครับ ก็จะมีทั้งตัวส่งและตัวรับทำให้นะครับเกิดการสะท้อนไปแล้วก็สะท้อนกลับมายังตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถึงจะรับรู้ได้ว่าตอนนี้นะครับถึงจุด limit แล้วนั่นเองก็จะส่งสัญญาณไปยังตัว Node MCU ให้ทำการหยุดตัวมอเตอร์ด้วยนั่นเอง ฉะนั้นนะครับการติดในส่วนของตัว limit switch นั้นอาจจะต้องระวังในส่วนของสิ่งรอบข้างที่จะไปรบกวนในส่วนของตัวแสงอินฟราเรดที่เปล่งออกมาจากตัวเซ็นเซอร์ได้นั่นเองครับนะฮะ อ่าอันนี้คือ โหมด auto นะครับ ไฟสีเขียวติดถ้า manual ไฟสีแดงก็จะติดก็สามารถที่จะนะฮะทำการควบคุม การตากผ้าและเก็บผ้าผ่านทางกดสวิตช์ได้เครื่องได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่านะครับมีถึงจุด limit แล้วเราก็จะไม่สามารถกดได้แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้นะครับระบบกลไกของเรานั้นเกิดความเสียหายจากการหมุนเกินเกลียวของตัวมอเตอร์นั่นเองนะครับ auto ครับ นี่นะครับ อ่านะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบควบคุมราวตากผ้าอัตโนมัติพร้อมโหมด manual และระบบ auto ในการเก็บผ้าอัตโนมัติควบคุมด้วย Node MCU อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi Module ร่วมกับตัวเซ็นเซอร์รับน้ำฝนแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ